ลุคนี้ดีงาม เอ๋พรทิพย์เผยภาพความสวยในวัย สี่สิบสาม กะรัต เรียกว่ายังคงสวยสะพรั่งไม่ส่างค่ะสำหรับอดีตนางร้ายตัวแม่เอ๋พรทิพย์ที่แม้ว่าตอนนี้เธอจะเป็นคุณแม่ลูกสองอย่างเต็มตัวแล้ว แต่ก็ยังคงสวยไม่ส่าง ซึ่งไม่แปลกใจว่าทำไมสามีสุดที่รักอย่างพระเอกหนุ่มป๋อณัฐวุฒิจะหลงรักภรรยาหนักมากโดยล่าสุดทาง ไอ จี ส่วนตัวของคุณเอ๋พรทิพย์ก็ได้ออกมาอัปเดตภาพตัวเองในลุคสุดสดใส ชุดเดรสสีขาวละมุน โพสท่าสู้กล้อง บอกได้เลยว่าช็อตนี้น่ารักเกินต้าน งานนี้ชาวเน็ตที่เข้ามาเห็นก็คอมเมนต์ชมแม่เอ๋ เช่นสวยน่ารักมาก หน้าเด็กมาก ใครที่ดูรูปนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยจ้า